สวัสดีครับ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ พื้นดวงของคนที่เกิดวันพุธเดือนหนึ่งปีเถาะ คนที่เกิดวันนี้รหัสชีวิตคิดถูก เป็นคนเก่ง คล่องแคล่วกระฉับกระเฉง ฉลาดเจ้าปัญญาตีปัญหาแตก แยกผิดแยกถูกได้ เป็นนักต่อรองที่ดี สามารถประนีประนอมได้หลายเรื่องหลายเหตุการณ์ ความสำเร็จและความสุขขึ้นอยู่กับตัวเอง มีโชคมีลาภ มีความเชื่อมั่นมากในการหาทรัพย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ทำดีก็จะรุ่งเรือง ถ้าทำไม่ดีจะตรงกันข้ามเลย เป็นคนที่กล้ารับภาระ รับผิดชอบครอบครัวเก่ง เป็นคนรักครอบครัว แต่ ต้องระวัง ทั้งผู้ใหญ่และบริวารเป็นอุปสรรค ในบางครั้งมีทิฐิเย่อหยิ่ง ไม่ยอมลดลาวาศอกให้กับใคร เวลาดีก็จะดีอย่างรวดเร็ว เวลาร้ายก็จะร้ายอย่างรวดเร็ว เด็ดขาดก็เด็ดขาดแบบไม่มีเหตุผล มันจะแตกหักกันเอาง่ายๆ แล้วก็ให้ระวังเรื่องการควบคุมอารมณ์ สำหรับปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงดวงตกมากที่สุดเนี่ยก็ต้องระวังให้มาก เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุก็อุบัติเหตุร้ายแรง ถ้าเกี่ยวกับสุขภาพก็ถึงแก่ชีวิตได้ งั้นต้องระวังมีอยู่สองช่วงครับ คือช่วงอายุ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด และอายุ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด คราวนี้เรามาดูกันว่าทั้งชีวิตช่วงไหนบ้างที่ดวงตก เริ่มตั้งแต่ช่วง สามถึงสี่ ขวบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สามสิบสองถึงสามสิบสาม สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง หกสิบสองถึงหกสิบสาม หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด แปดสิบสี่ถึงแปดสิบห้า และ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก ในช่วงที่ดวงตกมีโอกาสที่จะคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นให้ระวังอย่าประมาทกับชีวิต มีความสุขในทุกๆวัน ถ้าเราคิดแต่เรื่องอดีตก็จะทำให้ทุกข์ แต่ถ้ากังวลกับในอนาคตก็จะไม่มีความสุข เพราะงั้นใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ใช้ชีวิตอยู่ในความไม่ประมาท ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ